เพราะทุกชีวิตมีเรื่องราวของตนเองไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใด ทุกคนต่างมีเส้นทางที่ต้องเดิน มีคนที่รัก มีคนที่ต้องดูแล เราเจอทั้งวันที่สดใส และอาจมีวันที่มืดมนเป็นธรรมดา เพราะความไม่แน่นอน เกิดขึ้นได้เสมอ และเมื่อวันนั้นมาถึง เราอาจต้องการเพียงแสงเล็กๆ ที่ช่วยนำทางให้เราก้าวต่อไป ไม่ว่าคุณจะพบกับวันที่มืดมนแค่ไหน เราจะเป็นแสงแห่งความหวัง เพื่อนำทางให้กับคุณเสมอ สำนักงานคปภ.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ทำหน้าที่กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยรวมทั้งคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนให้ได้รับความเป็นธรรมจากระบบประกันภัย เรากำกับดูแลธุรกิจประกันภัยให้ดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้อง โปร่งใสและมั่นคง เติบโตอย่างเข้มแข็งและมีศักยภาพ เพื่อให้ทุกกรมธรรม์เป็นมากกว่าตัวหนังสือแต่คือสัญญาแห่งความมั่นใจ และเป็นแสงสว่างในวันที่สูญเสีย สำนักงานคปภ.พร้อมให้บริการด้านการประกันภัยแบบครบวงจรผ่านสำนักงานภาคจังหวัดและเขตที่ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ เราส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยเพื่อให้ประชาชนเข้าใจเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากการประกันภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราสนับสนุนให้ภาคธุรกิจประกันภัยนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการยกระดับการดำเนินงาน และมอบบริการที่สะดวกรวดเร็วและเป็นธรรมสูงสุดแก่ประชาชน เพราะเมื่อใดที่คุณมีการประกันภัยที่มั่นคงคุ้มครองคุณอยู่ เมื่อนั้น คุณจะสามารถเดินทางในเส้นทางที่เลือก โดยมีแสงสว่างคอยนำทางได้อย่างมั่นใจ คปภ.ให้คุณมั่นใจในระบบประกันภัยที่มั่นคง